บรรยากาศช่วงเย็นๆที่สนามบินสุวรรณภูมิครับรอบๆสนามบินสุวรรณภูมิช่วงห้าโมงครับห้าโมงจะหกโมงครับ ช่วงนี้ก็แดดกำลังอ่อนๆตะวันก็จะตกดินครับ สิพามาชมบรรยากาศนะครับบรรยากาศช่วง ห้าโมงแลงสี่หกโมงครับที่ รอบๆสนามบินสุวรรณภูมินะครับรอบๆสนามบินสุวรรณภูมิ สำหรับวันนี้ก็ท้องฟ้าแจ่มใสครับท้องฟ้าแจ่มใส บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดี วันนี้เตยบีลำธารกา ได้มีโอกาสเข้ามาในสนามบินสุวรรณภูมิครับได้ออกมาใน สนามบินสุวรรณภูมิเก็บเกี่ยวเอาบรรยากาศ รอบๆอาคารผู้โดยสารให้รอบๆสนามบินสุวรรณภูมิ ให้กับพี่กับน้อง ได้ดูได้ชมนะครับ บรรยากาศที่ดีครับวันนี้ครับ ลมหนาวน้อยๆนะครับ รถที่แล่นสวนอยู่ทาง ฝั่งซ้ายมือนี่ก็เป็น รถที่จะวิ่งขึ้นไปรับ ผู้โดยสารที่อาคารผู้โดยสาร รถจะไปรับ ผู้โดยสารอยู่อาคารผู้โดยสารจะวนรอบมาทั้ง อาคารผู้โดยสารจึงวนไปเป็นชั้นสองชั้นสามชั้นสี่นะครับ จะเป็นตัวตัวอาคารผู้โดยสารนะครับ เดี๋ยวผมก็ได้มาส่งผู้โดยสาร แถวอาคารผู้โดยสารนี่ครับ ก็เห็นบรรยากาศดีครับบรรยากาศดีก็สิเก็บเกี่ยวเอาบรรยากาศ รอบๆสนามบินสุวรรณภูมิไปฝากพี่ฝากน้องไปตอนพี่ตอนน้องให้ทางจังหวัดบ้านเฮาจักหน่อยครับ และสนามบินมีรถไม่ค่อยติดครับรถบ่ค่อยติดครับ เป็นแท่งสูงๆแท่งสูงๆเนี่ยสงสัยจะเป็น หอคอยมั้งครับหอคอยดักสัญญาณเครื่องบินนะครับผมคิดว่านะครับคิดว่า เป็นแท่งสูงๆไปนะครับ ที่ใครเป็น ถนนต่างระดับครับขึ้นไปชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ครับของ อาคารผู้โดยสาร ที่สนามบินนะครับที่รถจะวนขึ้นไปรับ ผู้โดยสารที่ ชั้นสองชั้นสามชั้นสี่นี่นะครับ วันนี้ก็ถือว่าบรรยากาศดีครับบรรยากาศดีท้องฟ้าแจ่มใสครับวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสครับ ลมหนาวน้อยๆลมหนาวน้อยๆนะครับวันนี้ครับ วันนี้ผมก็ได้มาส่งผู้โดยสารแถวสนามบินนะครับพอผู้โดยสารเสร็จปุ๊บก็สิเที่ยวบรรยากาศ รอบๆสนามบินครับขี่ อ่า มอไซค์รอบสนามบินจักรอบว่าเพราะบ่ได้เชิงว่ารอบอาณาเขตสนามบินนะครับรอบนะแต่ว่าอาคารผู้โดยสารแถวสนามบินจักจักรอบนะครับเก็บบรรยากาศไว้ให้กับ กับน้องในต่างจังหวัดว่าเราได้ดูได้ชมครับ ก็บ่มีหยังหลายเป็นพิเศษแล้วครับแค่อยาก เอาบรรยากาศ ที่สนามบินสุวรรณภูมิครับ ไป ลงในคลิปให้ครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดที่ บ่เคย มาแถวสนามบินสุวรรณภูมิครับก็ แถวฝั่งทางนี้ก็จะเป็นโรงแรมนะครับโรงแรมโนโวเทลนะครับโรงแรมโนโวเทล อยู่ก็สิมีโรงแรมโนโวเทลนะครับอยู่ โรงแรมเดียวที่ว่าอยู่ในสนามบินนี่นะครับในสนามบินสุวรรณภูมิครับ เพราะว่าตั้งแต่ผม ขับรถมาอยู่แถวสนามบินสุวรรณภูมินี่ก็ เห็นโรงแรมเดียวนะครับอยู่ในสนามบินครับโรงแรมชื่อโรงแรมมันโรงแรมโนโวเทลนะครับ มีโรงแรมเดียวครับ นอกนั้นก็ส่วนมากก็อยู่ใน รอบๆนอกครับ คือ คือในสนามบินเนี่ยก็สิมีโรงแรมเดียวครับโรงแรมโนโวเทลครับ ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็น อาคารผู้โดยสารนะครับอาคารผู้โดยสาร อาคารผู้โดยสารนี่ก็จะมีอยู่ แปดประตูครับประตูหนึ่งประตูสองประตูสามประตูสี่ประตูห้าประตูหกประตูเจ็ดประตูแปดนะครับ แปดประตูครับที่ สนามบินเนี่ย เวลา คล้ายๆญาติบ้านรอรับผู้โดยสารสิครับนัดกันครับถ่ายอยู่ประตูหนึ่งเด้อหรือว่าถ่ายอยู่ประตูสองหรือว่าถ่ายอยู่ประตูสามหรือประตูใดประตูหนึ่งครับจนถึงประตูแปดนะครับก็สินัดกันเลยนะครับ ส่วนมากนะครับ เป็นบรรยากาศช่วง ห้าโมงสิบหกโมงครับแท็กซี่ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็จะเป็นแท็กซี่ เป็นสีมุ่งหน้าไปรับผู้โดยสารนะครับไปรับผู้โดยสารในสนามบิน แต่ว่าตามที่ทราบมาแท็กซี่ที่วิ่งเข้ามารับผู้โดยสารในสนามบินก็ต้องคล้ายๆเป็นสมาชิกครับสมาชิกแท็กซี่นะครับเพราะว่าสิอ่าคล้ายๆบอกว่าอยู่ซื่อขี่เข้ามารับนี่สิครับว่าได้นะครับ ว่าเพิ่นก็จะมีจัดคิวจัดหยังให้นะครับจัดคิวให้ เพิ่นก็สิมีรหัสของเพิ่นเองล่ะครับว่ามีคนหาผู้โดยสารให้นะครับ มันก็จังแท็กซี่ด้านนอกครับแท็กซี่ด้านนอกเขาแล่นไปเพราะผู้โดยสารเเขาก็สามารถรับผู้โดยสารแต่แท็กซี่ข้างในนี่เพิ่นก็มีคิวมีบัตรนะครับ นี่คล้ายๆว่าอยู่ซื่อสิแล่นมารับผู้โดยสารบ่ได้นะครับ ก็ได้เข้ามาที่ตัวอาคารผู้โดยสารชั้นหนึ่งครับชั้นหนึ่งครับ อาคารผู้โดยสารอยู่สนามบินก็มีชั้นใต้ดินบ่ครับชั้นใต้ดินก็สิเป็น ชั้นรถไฟฟ้านะครับรถไฟฟ้าชั้นใต้ดินครับ เป็นประตูหนึ่งครับประตูหนึ่ง ที่แถวสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยมันก็มีตึกจอดรถครับกับสามตึกจอดรถอลังการบานเพอเวอร์นะครับอลังการงานสร้างครับนี่เป็นข้างหน้าเป็นตึกตึกจอดรถครับ สร้างมาแบบจอดรถโดยเฉพาะครับ นี่ก็จะเป็นรถ ปรับอากาศ ที่ว่ารับ พนักงานอยู่ในสนามบินนะครับ โอ้ครับนะครับแก๊ปครับแก๊ปมีแต่ชาวต่างชาติครับชาวต่างชาติเพิ่นรอรถมารับเพิ่นรอ ถ่ายอยู่หม้องแก๊ปนะครับ คือรถระบายออกบ่ทันครับรถระบายออกบ่ทันแล้วก็แท็กซี่ที่ว่าบ่มีบ่ได้เป็นสมาชิกก็บ่สามารถที่จะมารับได้ครับ อยู่ในนี้ครับ มันก็เลยทำให้ผู้โดยสารตกค้างหลายครับผู้โดยสารตกค้างหลายนะครับการระบายหรือว่าการหมุนเวียนผู้โดยสารออกเนี่ยบ่บ่มีบ่ค่อยมีมาตรฐานปานใดครับตามผมอยู่ครับ เห็นแต่ละมื้อเนี่ยที่ผมผ่านมาเนี่ยก็มีโอ้ผู้โดยสารชาวต่างชาติเพิ่นก็ รอรถหลายรอรถเนี่ยเป็นมื้อละร้อยสองร้อยคนหัวคล้ายๆกับจักเพิ่นจัดระเบียบรถจังได๋ก็บ่รู้กันนะครับ ถ้าเป็นผู้โดยสารที่ตกค้างหลายครับนี่ก็สิเป็นประตูแปดเดี๋ยวโคตรมาทางออกกับประตูแปดครับทางเดิน กว้างขวางครับสนามบินสุวรรณภูมินี่ครับ รถท่านนี้เพิ่นก็สิ เป็นวนขึ้นไปรับผู้โดยสารอยู่ ชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ครับก็สิวนมาวนไปรับผู้โดยสารนะครับ ทางนี้ก็เป็นทางออกนะครับทางออกทางเดิมที่ ผมได้ถ่ายไปแล้วเมื่อกี้นะครับ บรรยากาศดีๆครับแถวสนามบินถ้าเป็นหน้าหนาวนี่บรรยากาศดีนะครับ อันนี้ก็เป็นตึกรับรองตึกหรือว่าเขาเขาเจ้าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตึก วี ไอ พี ครับตึก วี ไอ พี ครับ ก็วน วนรอบสนามบินมารอบหนึ่งแล้วครับ <laughs> เมื่อกี้ครับ มื้อนี้ว่างครับมื้อนี้ว่างครับมื้อนี้เตอร์ดีลำท่านก็ว่างครับมื้อนี้ครับถือโอกาสมาส่งผู้โดยสารเสร็จแล้วก็ถือโอกาสถ่ายคลิปไปฝากพี่ฝากน้องไทยต่างจังหวัดบ้านเฮานะครับ บรรยากาศแถว รอบๆรอบๆอาคารผู้โดยสารนะครับบ่แม่นรอบๆสนามบินนะครับเพราะว่าถ้ารอบสนามบินในขี่เป็นแบบ สามสิบนาทีหรือว่าเกือบชั่วโมงก็ยังบ่รอบนะครับ ทางนี้ก็กลับมาทางเก่าวนออกนะครับวนออกไปทาง ถนน ร่มเกล้านะครับตั้งแต่เส้นทางนี้ไปออกไปทางร่มเกล้าออกทางกิ่งแก้วนะครับออกลาดลาดกระบังก็ได้นะครับ เส้นนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะครับ บางท่านนี่ก็เป็นตึกรับรองครับตึกตึก วี ไอ พี นะครับ ห้องรับรองพิเศษครับเพื่อ หลายคนเรียกว่าตึก วี ไอ พี นะ นี่ก็คือหอคอยจับสัญญาณมั้งครับจับสัญญาณ คือบินนะครับ แล้วก็ รอบด้านหน้าแล้วครับอันนี้ก็วนมาด้านหน้าของ อาคารผู้โดยสารนะครับ ก็คือว่าเส้นใจกลางครับเส้นใจกลางที่พาอาคารผู้โดยสารนะครับไม่ได้รอบครับถ้ารอบก็ที่เป็นด้านนอกครับถ้ารอบเนี่ยเป็นชั่วโมงเพื่อจะมารอบนะครับเพราะว่า กว้างขวางอลังการหมดนะครับเดี๋ยว สนามบินสุวรรณภูมินะครับ สะอาดสะอ้านครับถนนนี่ก็สะอาดเรียบร้อยดีนะครับ มาสังเกตเบิ่งแถวข้างถนนข้าง ทางนี่ก็สิบ่มีรถจอดนะครับเพราะว่าแถว สนามบินเนี่ยเพิ่นสิบ่ให้รถเข้ามาจอดอยู่ข้างในนะครับ ถ้ารถมาจอดก็สิมีการหรือว่ามีเจ้าที่เพิ่นก็สิมาไล่หรือว่ามาตักเตือนแล้วมาบอกบ่ให้จอดนะครับ ถนนอยู่ข้างหน้าผมนี่ก็ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นนี่ก็เป็นถนนออกเส้นออกครับออกจากสนามบินครับจะไปทะลุเส้นร่มเกล้า หรือว่าเส้นลาดกระบังครับ จะออกบางหน้าตาดได้เลยครับ บรรยากาศดีครับ ช่วงหกโมงใกล้สิใกล้สิมืดนะครับ ถนนก็สะอาดสะอ้านดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบพอพบเจอกันคลิปหน้าครับกับเตอร์ดินลำชาตามติดชีวิตวินมอเตอร์ไซค์นะครับ ว่าสิมีคลิปยังลงมาให้พี่ไอ้กับเพื่อนๆพี่ๆได้ดูได้ชมครับฝากติดตามเตอร์ดินลำธารด้วยนะครับฝากติดตามเตอร์ดินลำธารนะครับแต่ละคลิปก็สิ มีแต่ตามอยู่ตามท้องถนนนะครับเพราะว่ามอเตอร์ไซค์นะครับขับวินมอเตอร์ไซค์ก็อยู่ตามท้องถนนนะครับว่ามีวิวสวยๆให้พี่ให้น้องได้ดูได้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับฝากติดตามด้วยนะครับฝากติดตามนะครับ